ไปมอกูปะ
ไปอ่ะ
กูต้องไปเอาบัตรอีก
กูเคยไปแล้วมอมึงไงเนี่ยเคยผ่านแล้ว
กูต้องไปเอาบัตรที่นู่นเซ็นทรัลรามอินทรา
บัตรอะไรลงมา
บัตรนักศึกษาบัตรนักศึกษา
อ๋อ
ไปไม่ถูกด้วยไม่รู้อยู่ไหน
เอ้าก็เซ็นทรัลรามอินทราก็อยู่เลยไปนิดเดียวเอง
ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ไม่รู้
จากจากมออ่ะจากมอใช่ไหมตรงข้ามก็นั่งไปฝั่งตรงข้ามมอแล้วก็ นั่งเลยวงเวียนไปนิดนึง
เดินไปถึงปะ
เออไม่แน่ใจว่ะลืม <laughs> Google Map เลย
มึงโบกแท็กซี่อ่ะจะไปยากอะไรวะแก
เออแกเป็นความคิดที่ดีว่ะ
แท็กซี่ไม่เกินห้าสิบอ่ะ
จะให้เพื่อนไปส่งแล้วกันมอไซค์
เออมอไซค์ก็ได้ ไม่ไกลมาก แต่ก่อนอยู่แถวนั้นแหละเลยรู้ <laughs> แต่แต่จำไม่ได้ว่าไกลแค่ไหน
แค่มันมีลูลูอ่ะมีแมวด้วยว่ะ
เนี่ยเจอไอ้นี่อีกแล้วอ่ะไปร้านว่ะ
อะไร เออ กลัวอะไรวะ
ตกมัน
อืม
หืมเบียร์ได้เวลห้าร้อยแล้วอะ
พวกชวนอีกแล้วอ่ะไอ้แก
อะไรเงี้ย จะลงล่างเพื่อน
ไม่ลงให้ป่าวะ
แล้วแต่มึงศาสตร์
I made some touch-ups to my stage.
ไปประเด็นก่อน
Let's give it a whirl.
ไป อุ้ย
กูลงหน้าบ้านอะเกมคิดว่ากูจะตายปะ
เฮ้ย ถึงกูไปโลให้มันยิงป้อมดิ
เอาได้ดิ
ไปไปไป
ไอ้เก้นมันมาแล้วเพื่อนไปถอย
Everything has beauty. You just need to know where to listen.
อีเบีย อุ้ย
เฮ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
อุ้ย ไม่ไหวไม่ไหว
เอาปะล่ะ
แก๊ปไปแก๊ป
เอ้ย ไม่เอาตาม
ทำงานทำงาน
อืมอืม
ไม่มีตาว่ะ
ประสิทธิภาพ ไม่มีตามึงเอาอะไรมอง
ไม่มีโล่เอ้ยไม่มีโล่ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไม่มีโล่มึงทำไมวะ
เอ๊ะ
ไม่มีโล่ก็ยิงดิ
สวย
ไปอุ้ยอุ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่
ไม่ตายไม่กลับเนี่ย
ไม่ใช่มัน ได้ดิได้ดิ ได้ดิ
Don't worry, Starry Eyes. Look up towards the sky, see yourself, and shine.
ต้องตัวเราเอาเวนเนี่ย
มึงไม่ดูไม่รู้เรื่องเหรอวะ
เออมีสกินอ่ะ
เฮ้ยทำไมเรื่องมันเต็มเลยวะกูกูตีไปเพื่ออะไรวะ เก้นคิดแรกขอตัดฮิวอ่ะ
ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวกูจะออก damage ล้วนเพื่อมัน
Life's not about
แมวจะมาสู้ลูกได้ไงวะ
เออ มันจะสู้เราที่เป็นคู่หูมันได้ไงวะ เกมดูมันกลัวเราหนีเข้าป้อมเลยเว้ย
Take it one song at a time.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ตาย
งงดิอุ้ยอุ้ยเก้นเก้นแรงเก้นแรง กูเวลสองเอาเลยปะ
ไป
ไม่กลัวกลัว
โอ้ย อันนี้คนไม่กลับบ้าน
กดกระลอกไว้
Music and song protected me.
อืม กูกลัวไปกูเลยไม่กล้าเข้าไอ้เหี้ย
เอ้ย
Shadows don't hold me back.
จะตาย
เฮ้ยเก้นค้างไอ้เหี้ย
อุ้ย มันค้างบ่อยจังวะ
มึงค้างมันกูดิ
เออเวรกันทุกคนวะ
กูเซิร์ฟแม่กูกูเซิร์ฟหลักอยู่ที่คอมกู
โอ เอ็ม จี ตี
เก้นกูไม่ไหวแล้วว่ะ
ไม่ไหวก็บวกดิ
ไม่ไหวก็หนีดิ
Words make me think,
ไอ้เหี้ยแล้วดูแบงค์แป๊บเดียวเลยมันจะจะเต็มอีกรอบหนึ่งแล้วมั้งน่ะ
songs make me feel.
เอาดิเอาเลย
เป็นไงเก้นต้องงั้นเพื่อน
My truth?
ไม่ทำไมป้อมไม่ตีกูวะ
เออ
อุ้ยได้เศษไปเศษหนึ่งว่ะได้สามร้อยคนเดียวมึงไม่ได้มึงอด
เออได้อะ
เออกูได้มาเก้นเอาปะ อือหือ อือหือ
ตายกลับบ้าน
กูขออีกเศษหนึ่งก่อนปะ
เฮ้ยไม่ตายไม่กลับนี่หว่าเพื่อน
เก้น
อุ้ยไม่ทันหรอ
Not
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตาย
I want to fly in water, like a little mermaid.
เอาปะล่ะเอาปะล่ะกูสู้จริงนะไอ้สัตว์ เฮ้ยกูสู้นะ เก้นกูกลับดีกว่าวะมันเรา save ชีวิตเราหน่อยไม่ได้วะ
เอาไอ้เหี้ยน่ะ
Not a fan.
โอ้ยเก้น
อ๋อคิดไม่มี
เก้นหนีให้ได้เก้นบ๊อบตัวเองไปเพื่อนกูตายละ
เอาหมดเหรอกู triple kill ป่ะวะเนี่ย
ต้องงั้นต้องงั้น
Happy place.
เฮ้ย
It's where I'm truly myself.
ทำเพื่อนกูไอ้สัตว์
ไม่ triple วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อโดนอะไรอ่ะ
โดนหัวตายเลยที่มันดูดเลือดรัว ผมมันหกเลยดีกว่า หกเมื่อกี้นี่แหละเก้นมันก่อนต้องเอาไอ้แมวนรกมันให้ลงแล้วว่ะ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนท่าเราไอ้แมว
I like my song so.
มันอยู่กับไซรานแล้ว อยู่กับไซรานไปซื้อปลาทูให้มันกินวะไอ้เหี้ยมันเลยไปอยู่กับไซรัส
เอื้อ
เหี้ยมันลงมาแล้วว่ะ
สวย
ก็กลัวปะล่ะ
อะไรไฮโซบอล
Fans are the reason I sing.
อุ้ย ตาย
ต้องงั้นเพื่อน
แบบแรก
โอ้เก้นมึงรอดคีบหมดเลยวะ
I'm so thankful for all your
กลับบ้าน แล้วกูงอน
ด้วย
support.
เก้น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  เก้นเก้นเก้น
Please stay tuned for my next video.
เรียบร้อยโดนล่อซื้อไปเด็ก
People have
กูเจ๊ถ้ามึงมาไม่ทันนะกูดับดิ้นเลยเมื่อกี้ เก้นลงมาแล้วลงมาแล้ว ไอ้เก้นชิบหาย
เฮ้ย
ตายใต้เก้น
Where words fail,
ไอ้เหี้ยโกงเนี่ยวะ
โกงโกง ดับเบิลยู วาย เนี่ยเล่นมาละ เก้นไปชวนเลยหนึ่งมากว่าเฮ้ยอยู่ล่างนี่แหละอยู่โยงคงกระพันอ่ะ เก้นลงมาเร็ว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 เดี๋ยวกูตาย ตามกูให้ทันกูจะใส่มันแล้ว
อืม
เฮ้ยเก้นกูเอาเหี้ยนี่ก่อนวะสาระไปละสาระไปละ เจอเจอ
ลงลง
ลงก็ตาย
อ่ามาเป็นกระเบ้า
<laughs> ลูลูลงมาก็ไม่ได้เดินเลย เกนมากู ตัวลงมาวะ เกนมึงคิดว่าไงวะสองคนนั้นนะ
You can't stop my dream.
โอ้ย
ไม่อยู่เลนแล้ว
Delightful emotions all around you. Each one
อ่าตายห่าหมด
หมดอะไอ้จริง มึงเอากูไปตัวหนึ่งเหรอ
อุ้ยได้เฉย
ไม่เป็นไรกูให้อภัย
เฮ้ยหลัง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 
ตัวอะไร
ไม่รู้เห็นตรง
ไม่รู้กูหนีละมีจริงไหมเนี่ย
Should have stayed on.
เก็ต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 
จริงดิ
After every
ไม่ตายว่ะ
ไม่มีใครมากัดบ้านเลยเหรอวะ
ไม่มีใครสู้เราได้เลยเหรอ โอเคกูว่ามันมันมันโหมเราแล้วอ่ะมึงดูดิมึงดูมันมาดิ
ตัวอะไรวะ พอดิ
อ๋อมีอ๋อ
เอามาเกณฑ์
Be ready for
ไม่มีใครสู้เราได้เลยนะเว้ยจริงๆตอนนี้ กูมีสี่พันแล้วตอนนี้กูรวยมากอะ
เอ็นโท
On a wave now.
โอ้โหดูดิเด็กน้อยเล่นกัน
Hey everyone, I'm working on some new lyrics.
รวยมาก
ดูดิกูไม่คือถ้าไม่มีกูอยู่อย่างนี้จริงๆนะกูไม่ตาย เอาดิกูอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะ
Magical place. I'm bound to find inspiration.
โอ้ยโอ้ยเก้น อะไรของเขา
เฮ้ยพี่เห็นนี่เป็นผมแบบนี้
กูโดนเสกกูโดนเสก โอ้ยเกณฑ์จนได้ว่ะเพื่อน <laughs> จนได้ว่ะ เอาจนได้ว่ะ
Sunlight. Go get my
มึงเอาจนลงว่ะเกณฑ์
ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ครับเดี๋ยวกดกดคืนก่อนไม่ดูถ้ามันหก โอ้ยเกณฑ์กูมึงลงกันเกือบหมื่นอ่ะ
โอ๊ยหลบ
เนี่ยกลับบ้านก็ได้อีเมลกันเนี่ยเกณฑ์ไปบนก่อนเพื่อนไปดันบนเดียวา
Singing in over twenty languages? Scary and exciting.
ใครมันจะสู้เราได้วะเกณฑ์เดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงดูกูโฉบแป๊บเดียวแม่งตายเลยไอ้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 นั่นไอ้ไก่อะ ไก่ทองอาเซีย เอาหมดแล้วไม่ต้องถึงมือกูแล้ว ยากไอ้น้อง
เย้ ฝั่งนั้นร้องไห้แล้ว
เกณฑ์เรามันเราเราเก่งเราเพื่อนเกณฑ์
ป้อมล่างเขาไม่โดนสะกิดเลยวะ
อยู่เป็นชาติไอ้เกณฑ์ลาลินว่ะ